สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ เตรียมประกาศข่าวดีสำหรับผล ว่าศิลปินคนไหนคือสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ในแคมเปญของ Thailand Top Vote 2025 ซึ่งได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าจะมีการประกาศผลในวันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2569 นี้ ในเวลา 14 นาฬิกาในทุกสาขา ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็คงจะลุ้นอยู่เหมือนกันว่า ศิลปินคนไหนจะคว้ารางวัลมาครอง และจะเป็นศิลปินในดวงใจของคุณผู้ชมที่เชียร์อยู่หรือไม่นะครับ โดยจะมีการประกาศผลในช่องทาง ช่อง 9 MCOT และบนเว็บไซต์ของ Thailand Top Vote และคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถติดตามข่าวสารได้เลยนะครับ ในการประกาศข่าวดีในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2569 นี้ ต่อมานะครับ รางวัลที่ลูกสาวต้นข้าวได้รับเป็นที่แน่นอนแล้ว นั่นก็คือรางวัลของไทยรัฐที่สุดแห่งปี โดยทางไทยรัฐก็จะมีตัวแทนไปมอบรางวัล และบุกเซอร์ไพรส์ไปมอบรางวัล ถึงโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ และจะมอบถ้วยรางวัลสุดพิเศษ รางวัลที่สุดแห่งปี ให้กับน้องต้นข้าวถึงโรงเรียนเลยนะครับคุณผู้ชม และจะมีภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ในการมอบรางวัล มาให้คุณผู้ชมทางบ้าน FC แฟนคลับทุกท่านได้ชมกันนะครับ โดยน้องต้นข้าวนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานไทยรัฐ ซึ่งได้ระบุว่า ขอบคุณไทยรัฐทีวีมาก ๆ ที่ทำกิจกรรมดีๆ ให้นักร้องตัวเล็กๆ รู้สึกตื่นเต้นมาก เหมือนได้ไปอเมริกาจริงๆ คนไทยที่อยู่สหรัฐอเมริกาได้เห็นและถ่ายภาพส่งมา เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ เกินความฝันมากๆ ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ และท่านผอ.ได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐว่า ดีใจที่เราได้สร้างนักเรียนของเราให้เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ในส่วนของการร้องเพลงลูกทุ่ง ต้นข้าวเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งประเทศ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์กับทีมงานของไทยรัฐล่าสุดที่ผ่านมา ต่อมานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่น้องต้นข้าวก็มีคิวงานต่อ ในงานนมัสการปิดทองประจำปี 2569 ในเวลา 21:30 นาทีโดยจะมีคิวงานการแสดงที่วัดบางช้างเหนือ ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม FC แฟนคลับจะต้องไม่พลาด และตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้น้องต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์สนุกอย่างแน่นอนนะครับ และจะมีภาพในการไลฟ์สดในช่องของน้องต้นข้าวโดยแอดเจี๊ยบสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ทางบ้าน รอติดตามชมในไลฟ์สดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีการแจ้งข่าวดีจากพ่อแขกสอนสุพรรณโชว์ซึ่งพ่อแขกได้ออกมาแจ้งข่าวด่วน เพราะในค่ำคืนที่ผ่านมาที่สอนสุพรรณโชว์ได้เดินทางไปทำการแสดง แต่ยังไม่ทำการแสดง เจ้าภาพงานได้มาบอกว่าทำสัญญาต่อในปี 70 คุณผู้ชมทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับ โดยพ่อแขกได้ออกมาแจ้งข่าวว่า ยังไม่เริ่มเล่น เจ้าภาพงานทำสัญญาต่อปีหน้า 70 12 กุมภาพันธ์ 70 ที่วัดท่าพูดอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และระบุต่ออีกด้วยว่าต้นข้าวสุปรียา รำวงสอนสุพรรณโชว์ และนี่ก็คือข้อความที่พ่อแขกซึ่งได้ระบุนะครับ คือเจ้าภาพงานถึงกับต้องจองคิวงานถึงข้ามปี และคุณผู้ชมรู้ไหมว่าทำไมเจ้าภาพงานถึงต้องจองคิวงานของน้องต้นข้าวถึงข้ามปี ก็เพราะกลัวคิวงานของน้องต้นข้าวกับสอนสุพรรณโชว์ไม่ว่างนะครับ และบอกได้คำเดียวว่า จ้างสอนสุพรรณโชว์กับน้องต้นข้าวไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ และในวันที่ 28 มกราคม ปี 2569 นี้ น้องต้นข้าวกับทีมงานสอนสุพรรณโชว์ก็จะไปมอบความสุขกับคิวงานการแสดงอีกวันนะครับ ที่บิ๊กซีบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ในเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมคอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์ในเวลา 21นาฬิกา30 นาทีชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวสุปรียา และจะมีราคาบัตรเข้าชม 100 บาท และสำหรับ FC แฟนคลับชาวชลบุรีจะต้องไม่พลาด ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามไปสนุกกันได้เลยนะครับสำหรับวันที่ 28 มกราคมนี้ ต่อมานะครับ ก็จะมีการแจ้งข่าวดีจากน้องต้นข้าวกับการได้รับรางวัล ไปล่าสุดที่ผ่านมา โดยน้องต้นข้าวได้ออกมาโพสต์ และแสดงการขอบคุณ ซึ่งได้ระบุว่า กิจกรรมหน้าเสาธง ในวันจันทร์ที่ 26 มกราคม ปี 2569 ท่านผู้อำนวยการดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุล มอบโล่เกียรติยศ รางวัล เยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรม พร้อมทั้งมอบกรอบรูป ช่อดอกไม้ แสดงความยินดี ในโอกาสที่หนูได้รับคะแนนโหวตไทยรัฐอวอร์ด 2025 Top Vote อันดับหนึ่งในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี Top Vote อันดับ 2 ในสาขาบันเทิง อันเป็นผลทำให้หนูได้รับโอกาสเปรียบเสมือน ตัวแทนด้านวัฒนธรรม ประชาสัมพันธ์ เพลงลูกทุ่ง ให้เป็นที่รู้จักต่อสายตาชาวไทยและต่างประเทศ ขึ้นจอไทม์สแควร์ใจกลางแมนฮัตตัน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และขึ้นจอ The M District ใจกลางกรุงเทพมหานคร ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง ฉบับพิเศษ วันที่ 25 มกราคม ปี 2569 หนูขอขอบคุณโอกาส และขอขอบพระคุณความรัก ความเมตตา หนูจะนำโอวาทไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และการทำงานค่ะ หนูไม่สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี แต่หนูจะทำให้เห็นว่า หนูเป็นเด็กดี #ต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือภาพแห่งความน่ารักของน้องต้นข้าว และความสำเร็จที่ได้เกิดขึ้น จากพลังความรักของ FC แฟนคลับ แฟนเพลงลูกทุ่งที่รักน้องต้นข้าวทุกคน ที่ช่วยกันโหวตคะแนน และทุกคะแนนความรักที่มอบให้กับน้องต้นข้าวนะครับ ผมว่าคือสิ่งที่ FC แฟนคลับ ทุกท่านก็ต่างภูมิใจ ที่หลายท่านตั้งใจทำเพื่อลูกสาวต้นข้าว ในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา และรางวัลนี้ก็คือ รางวัลของทุกคน รางวัลที่มาจากความรักของแฟนๆ แล้วมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักของย่านี ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานของไทยรัฐ และคำถามแรกจากทีมงานก็คือ คุณย่าภูมิใจไหมเนี่ย โดยย่านีได้ตอบไปว่า ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาได้ขนาดนี้คำถามต่อมาจากทีมงาน คิดว่าทำไมคนถึงรักต้นข้าวขนาดนี้ โดยคุณย่าได้ตอบไปว่า น่ารัก แต่น้องต้นข้าวได้ตอบไปว่าเป็นคนดี และได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบ้าน ซึ่งณตอนนี้น้องต้นข้าวมีบ้านสองหลัง และคำถามจากทีมงาน คุณย่าจากที่ไปเปิดหมวกวันละ200 วันนี้หลานเป็นที่รักรู้สึกอย่างไรบ้าง โดยย่านีได้ตอบไปว่า มันดีเกินคาดเลย เปลี่ยนชีวิตเราเลย แค่มีบ้านให้เราอยู่ก็พอใจแล้ว ไม่คิดว่าจะก้าวมาขนาดนี้ และต้นข้าวได้บอกว่าชอบแกล้งคุณย่ามากเลย เพราะเราสนิทกัน เล่นได้ทุกอย่างเพื่อเขา และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์กับทีมงานไทยรัฐล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นภาพความน่ารักที่คุณผู้ชมได้เห็นในช่องของไทยรัฐล่าสุดที่ผ่านมา และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ